www.samulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับผมทนายชาติ ราชครูมารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คุณผู้ชมครับคลิปนี้เรามาดูวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมออำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทกันดีกว่า เอ่ยนามหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอเนี่ยท่านสาธุชนทั้งหลายหรือว่าศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเกาะก็จะต้องทราบดีว่าหลวงพ่อท่านมีชื่อเสียงเอกอุเลยทีเดียวในเรื่องของคงกระพันชาตรีกันอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วก็วัตถุมงคลของท่านหลายอย่างหลายรูปแบบก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์เป็นที่กล่าวขานกันโดยทั่วไปหลวงพ่อเกาะนี่เอาประวัติกันสักนิดหนึ่งนะครับประวัติทางด้านการศึกษาเวทวิทยาคม ท่านเป็นศิษย์ของครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นองค์เอกหลายองค์ด้วยกันนะครูบาอาจารย์องค์เอกของท่านหนึ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อกวยนี่หลายๆท่านก็ต้องทราบดีว่าท่านเป็นพระซึ่งมี อิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์มีพลังจิตเป็นอัศจรรย์นี่องค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่สองหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญ หลวงพ่อเชื้อกับหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเป็นสหธรรมสมิกกันนะหมายความว่าท่านมีเวทวิทยาคม ใกล้เคียงทั้งมีอายุไล่เลี่ยกันเป็นที่เคารพนับถือกันทั้งสององค์คือหลวงพ่อเชื้อกับหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านให้ความเคารพนับถือซึ่งกันและกันสมัยก่อนว่ากันจริงๆก็คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อเชื้อเนี่ยจะเป็นที่รู้จักมากกว่าของหลวงพ่อกวยซะด้วยซ้ำไป แต่เมื่อวันเวลาจำเนียนการผ่านมาเพชรแท้เปล่งประกายพลังจิตอัศจรรย์ของหลวงพ่อกวยกอบกับวัตถุมงคลอันทรงพลานุภาพเป็นที่ประจักษ์แก่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อกวยท่านเป็นอมตะสงฆ์อีกองค์หนึ่งของประเทศไทยเลยเขาบอกว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์และก็บุญญาฤทธิ์สูงส่งมากเลยทีเดียว นอกจากหลวงพ่อเกาะจะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเชื้อแล้วก็หลวงพ่อกวยแล้วท่านก็ยังเป็นศิษย์ของหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนี่พระเกจิอาจารย์เก่งกล้าอีกองค์หนึ่งเหมือนกันหลวงพ่อจวนนี่ท่านมี เวทวิทยาคมสูงนะก็เป็นสหธรรมสมิกกับหลวงพ่อกวยอีกแต่เสียดายว่าหลวงพ่อจวนนี่ท่าน ด่วนละสังขารไปก่อนนะครับหลวงพ่อเชื้อหลวงพ่อกวยหลวงพ่อจวนแล้วก็หลวงพ่อโกะวัดลาดสาลีสุพรรณบุรีหลวงพ่อโกะนี่สอนหุ่นพยนต์สอนวิชาผูกหุ่นการแปลงธาตุการแปลธาตุการหนุนธาตุให้กับหลวงพ่อเกาะดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอจะมีประสบการณ์เป็นที่กล่าวขานของสาธุชนโดยทั่วไปแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็จะต้องบอกความจริงว่าคนที่เล่นพระหรือว่านักนิยมสะสมพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่เกจิอาจารย์หรือว่ามีกลุ่มพระเครื่องตามเพจตาม Facebook ต่างๆ เขาเล่นพระกันเป็นสายในสายชัยนาทเนี่ยโอ้โหอันดับหนึ่งเลยหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าองค์ปรมาจารย์ในสายชัยนาทเป็นองค์ปรมาจารย์ของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี่อันดับหนึ่งเลยนะครับ หลวงพ่อช้างวัดมหาธาตุ นี่ท่านเป็นเกจิยุคเก่าหลวงพ่อโตวัดวิหารทองพระเกจิยุคเก่า คือจะบอกว่านักเล่นพระนักสะสมพระเนี่ยท่านเล่นพระกันเป็นสายสายชัยนาทเหมือนผมบอกเนี่ยนะครูบาอาจารย์ยุคเก่ามาครูบาอาจารย์ยุคกลางก็หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนี่ชื่อเสียงนามอุโคตมาก คนเล่นหลวงพ่อกวยเยอะคนศรัทธาพระหลวงพ่อกวยเยอะก็เลยทำให้พระชัยนาทกลายเป็นที่ กล่าวขานถึงกลายเป็นที่ต้องการ พอคนเล่นสายชัยนาทหลวงปู่สุขมาหลวงพ่อกวยทีนี้หลวงปู่สุขพ่อกวยท่านล่วงลับดับสังขารไปแล้วก็เหลือพระเกจิชัยนาทยุคปัจจุบันหลายคนก็มองมาที่หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอจึงทำให้ณปัจจุบันหลวงพ่อเกาะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ท่านมีเวทวิทยาคมสูงเพราะสืบสายครูบาอาจารย์ชั้นครูชั้นยอดมานะเหมือนผมบอกแล้ววัตถุมงคลท่านมีชื่อเสียงมีประสบการณ์เป็นที่กล่าวขวัญถึงอย่างแพร่หลายเลยใครเอาไปใช้ก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์แล้วก็หลวงพ่อท่านเป็นพระซึ่งเหมือนจะดูดุแต่ที่จริงแล้วท่านใจดีท่านเป็นพระที่รักลูกศิษย์มากนะครับก็เลย3สิ่ง4สิ่งเนี้ยกอบกันเข้านะ เลยทำให้วัตถุมงคลของท่านชื่อเสียงของท่านกลายเป็นที่กล่าวขานถึงในยุคปัจจุบัน ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะนำเสนอวัตถุมงคลยุคเก่าของหลวงพ่อเกาะอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือเหรียญหล่อโบราณ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอมี2พิมพ์ด้วยกันเข้าเรื่องเข้าเนื้อหาสาระกันดีกว่าครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเกาะมีอยู่ด้วยกัน2พิมพ์ด้วยกันพิมพ์แรกพิมพ์ซุ้มก่อ นั่งรวยหลวงพ่อเกาะนั่งเต็มองค์นะแล้วก็เอามือประสานกันลักษณะนั่งรวย นั่งแบบนี้หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนั่งแบบนี้นะรวยวัดหลวงพ่อแพรรวยวัดพิกุลทองนี่ มีชื่อเสียงแล้วก็มีโภคสมบัติมากอีกองค์หนึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ชอบนั่งในอิริยาบถแบบนี้นั่งรวยคุณไปดูวัดท่าซุงสิครับโอ้โหสวยงามมากเลยทีเดียวหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านใช้ปัจจัยในการสร้างวัดท่าซุงเป็นจำนวนเงินมากมายมหาศาลเลยนี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเกาะพิมพ์ซุ้มกรนั่งแบบนี้เหมือนกันเรียกว่านั่งรวยแล้วก็บวกกับพิมพ์ซุ้มกอด้วยพิมพ์ซุ้มกอหลายๆท่านก็ทราบดีว่าเป็นพิมพ์พระพุทธซึ่งมีคุณวิเศษทางด้านโภคทรัพย์โภคสมบัติอันดับหนึ่งมึงมีกูไว้ไม่จน มีพระซุ้มกอนี้ห้ามจนเป็นอันขาด พิมพ์ที่1พิมพ์นั่งรวยพิมพ์ที่2เหรียญหล่อหลวงพ่อเกาะพิมพ์ที่2คือพิมพ์เสมาหน้าเสือลักษณะก็เป็นพิมพ์ทรงเสมา น่าจะคล้ายๆกับพิมพ์เสมาหน้าเสือของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับจำนวนการสร้างเหรียญหล่อหลวงพ่อเกาะพิมพ์ละประมาณ 2,500 เหรียญออกให้บูชาที่วัดแหมราคาก็แค่หลักร้อยนิดๆเองแต่ปัจจุบันนี่ด้วยพุทธคุณที่ปรากฏด้วยประสบการณ์ที่ปรากฏกลับกลายเป็นว่ามีราคาเช่าหา สูงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอเนี่ย มีแบ่งเนื้อผมแบ่งเนื้อก่อนนะครับเนื้อมีด้วยกัน ทั้งซุ้มกอทั้งหน้าเสือเนี่ยจะมีจำแนกเนื้อได้3เนื้อ3มวลสาร3โลหะ3เนื้อคือ1เนื้อนวะโลหะ เนื้อนวะโลหะท่านก็จะรู้จะทราบว่าออกกระแสเป็นไหลๆผิวอย่างเช่นผิวออกเป็นเม็ดมะขามก็มีหรือว่าออกเป็นสีนวะโลหะคือสีน้ำตาลเข้มผ่านไฟก็มีนะครับอีกเนื้อหนึ่งก็เป็นเนื้อทองเหลืองผสมเนื้อทองเหลืองผสมเนี่ยก็ผสมโลหะซึ่งมีความสำคัญก็คือผสมเนื้อใบพัดเรือด้วย ไม่ใช่ทองเหลืองแบบเพียวๆนะท่านก็จะเห็นว่าเนื้อโลหะทองเหลืองผสมของหลวงพ่อเกาะเนี่ยเป็นเนื้อที่ออกผิวสีแตกต่างกัน นั่นก็เพราะว่ามีใบพัดเรือเป็นส่วนผสมใบพัดเรือเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามีคุณวิเศษอย่างไรครูบาอาจารย์โบราณท่านแฝงคุณวิเศษเอาไว้อีกเนื้อหนึ่งก็เป็นเนื้อออกแร่คือแก่ชนวนเก่าเนื้อออกแร่เนี่ยก็จะออกดำๆหน่อยไม่ค่อยสวย ลักษณะที่ผมเคยเห็นผ่านตาก็จะมีขี้ตะกันแร่อยู่เยอะแยะมากมาย กรรมวิธีการสร้างเหรียญหล่อของหลวงพ่อเกาะเป็นการสร้างการหล่อแบบหล่อโบราณเป็นงานหล่อโบราณเหมือนเหรียญเก่าย้อนยุคแล้วครับ ลักษณะก็คือไม่สวยงามสมัยใหม่แต่แฝงความเข้มขลังแบบโบราณซึ่งคนชอบพระเก่า คนชอบเหรียญหล่อรูปหล่อเก่าพระกิ่งเก่าซึ่งใช้กรรมวิธีหล่อแบบโบราณแบบผมเนี่ยก็จะชอบ เพราะว่าดูแล้วมันให้อารมณ์แบบดิบๆดูแล้วให้อารมณ์สวยงามแบบชาวบ้านดีนะว่ากันอย่างนั้น เหรียญหล่อพิมพ์ซุ้มกอเนี่ยนะครับคุณผู้ชมลองชมดูนะรูปร่างเป็นรูปหลวงพ่อเกาะนั่งเต็มองค์ในลักษณะประสานมือ นั่งแบบนี้เหมือนผมบอกแล้วครับนั่งรวยหลวงพ่อเกาะท่านนั่งประสานมือเต็มองค์อยู่ภายในซุ้มโค้งลายกนก ด้านล่างมีชื่อหลวงพ่อเกาะ ด้านหลังก็เป็นยันณ ม้วนแผ่นดินหรือว่า อีกชื่อหนึ่งคือยันณซ้อนลูก อันถือเป็นยันครูของหลวงพ่อเกาะอีกยันหนึ่ง ลักษณะการเดินยันก็เป็นลายยันแบบเส้นขนมจีนนะเส้นขนมจีนก็หมายความว่าช่างเขาจะเอาเส้นขี้ผึ้งเอาขี้ผึ้งที่จะใช้หล่อทำเป็นแม่พิมพ์เนี่ยเอามาทำเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็ วางยันคล้ายๆการโรยขนมจีนแบบนั้นนะครับนะเรียกว่าเป็นเส้นขนมจีนเลยนะเป็นยันณ ซ้อนรูปหรือว่าณม้วนแผ่นดินแล้วก็ลงมาก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยแล้วก็ชื่อวัดท่าสมอ ขนาดประมาณความกว้างอยู่ที่ 2.1 เซนติเมตรสูง 2.8 เซนติเมตรเห็นไหมครับไม่ใหญ่มากผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ใครก็ใช้ได้เพราะว่ากำลังสวยไม่ใหญ่มากเหรียญหล่อพิมพ์ซุ้มกอเนี่ยผมเคยเห็นในคอคุณผู้หญิงเยอะนะครับโดยเฉพาะ คุณผู้หญิงซึ่งทำอาชีพค้าขายเคยเห็นหลายหลายคนเลยละว่ากันอย่างนั้นก็แปลกดีคุณผู้หญิงใช้เหรียญหล่อ ต่อโค้ดตาสมอที่ด้านหน้าเหรียญบริเวณใต้ใบหูเหนือไหล่ขวาของหลวงพ่อแล้วก็ด้านหลังต่อโค้ดกอไก่ในรัศมีที่บริเวณด้านซ้ายของเหรียญนี่เดี๋ยวผมเข้าเนื้อหาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปให้อีกทีหนึ่งเหรียญหล่อซุ้มกอไปแล้วนะคราวนี้เหรียญหล่อพิมพ์เสมาหน้าเสือ ลักษณะใกล้เคียงกับเหรียญหล่อหน้าเสือของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองเหรียญหล่อหน้าเสือของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองเนี่ยโอ้โหหาของแท้จริงยากนะครับคงกระพันชาตรีนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวทีนี้เหรียญหล่อหน้าเสือของหลวงพ่อเกาะเนี่ยสร้างคล้ายๆเหรียญหล่อหน้าเสือของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองซึ่งเป็นยอดปรมาจารย์เหรียญหล่อยุคกึ่งพุทธกาลแห่งจังหวัดนครปฐม ลักษณะเหรียญเป็นทรงเสมามีรูปหลวงพ่อเกาะครึ่งตัว ตั้งแต่ใบหน้าถึงไหล่ด้านบนเป็นชื่อหลวงพ่อเกาะด้านหลังเป็นยันนะม้วนโลกหรือว่ายันนะซ้อนเช่นเดียวกับพิมพ์ซุ้มกอแล้วก็อักขระมะอะอุวางประกอบยัน ด้านล่างเป็นชื่อวัดท่าสมอขนาดประมาณ 2.2 เซนติเมตรกว้างนะครับสูงก็เกือบ3 เซนติเมตรคือสูง 2.9 เซนติเมตรต่อโค้ดกอไก่รัศมีด้านหน้าเหรียญ บริเวณใต้ใบหูเหนือไหล่ขวาของหลวงพ่อด้านหลังต่อโค้ดสมอเรือที่บริเวณด้านซ้ายของเหรียญ เป็นเหรียญหล่อยุคแรกและถือเป็นวัตถุมงคลที่สร้างชื่อให้กับหลวงพ่อเกาะเป็นอย่างมากเหรียญหล่อทั้งสองพิมพ์เนี่ยแหละครับด้วยบารมีธรรมของหลวงพ่อทำให้เกิด อิทธิคุณปรากฏแก่ผู้นำไปสักการะบูชามากมาย โอ้โหอิทธิคุณสูงส่งทั้งด้านแคล้วคลาดคงกระพันกันอาวุธมหาอุดไปจนถึงเมตตาค้าขายหนุนธุรกิจการค้านั่นเลยเชียวครับผมถึงได้บอกคุณผู้ชมในตอนแรกว่าเคยเห็นเหรียญหล่อซุ้มก่อนในคอของคุณผู้หญิงซึ่งเป็นแม่ค้าขายส่งอยู่หลายคนนะเรียกว่ามีเหรียญหล่อหลวงพ่อเกาะเพียงเหรียญเดียวก็เที่ยวได้ทั่วโลกฝากชีวิตได้สบาย หลวงพ่อเกาะท่านทำการอธิษฐานจิตปลกปลูกเสกเดี่ยวหลายกรรมหลายวาระ โดยเชิญครูบาอาจารย์องค์สำคัญของท่านมาร่วมปลุกเสกด้วยคือ หลวงปู่เฒ่าวัดค้างคาวหลวงพ่อโตวัดวิหารทองหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งถือเป็นยอดปรมาจารย์เลยหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อโกะวัดลาดสาลี่หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจากนั้นก็ได้นำไปให้หลวงพ่อพลาวัดโคกดอกไม้อธิษฐานจิตเพิ่มเติมให้ด้วยโอ้โห สุดยอดพุทธคุณนี่สุดยอดเลยครับกรรมวิธีการสร้างเป็นแบบหล่อโบราณขนาดแท้ โดยได้ช่างหล่อพระที่เป็นชาวบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งสืบเชื้อสายการหล่อพระมาครั้งปู่ครั้งพ่อหล่อพระให้หลวงพ่อโตวัดวิหารทองชัยนาทการหล่อพระแบบโบราณนี้ไม่ได้สวยเหมือนหล่อด้วยเครื่องฉีดสมัยใหม่แต่ว่ามีเสน่ห์ทั้งในเนื้อหามวลสารแล้วก็โลหะที่หล่อหลอมผ่านแต่ละเหรียญมีเอกลักษณ์แทบจะไม่เหมือนกันเลยในทุกเหรียญจริงครับดังจะเห็นได้จากรูปที่ ใครมีเหรียญหล่อหลวงพ่อเกาะลองเอามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เสมาหรือหน้าเสือเนี่ย ท่านจะเห็นว่า บางเหรียญจะเห็นน้ำทองโลหะไปไม่ถึงตามซอกตามมุมหรือว่าทำให้เกิดเป็นตัวหนังสือล้มบ้างตัวยันล้มบ้างหรือเห็นเป็นลายตามุ้งบ้าง บางทีก็จะเห็นว่าบางเหรียญสวยงามสุกเปล่งปลั่งเลยแต่บางเหรียญก็จะออกเข้มขลังผ่านไฟ แหมสวยงามแต่ละเหรียญนี่เขาเรียกว่าสวยงามเป็นเหรียญเฉพาะเลยนะลวดลายการหล่อแบบธรรมชาตินี่สวยงามมากนะครับบางเหรียญจะเห็นน้ำทองเป็นประกายเลยนะเกิดเป็นเสน่ห์อย่างยิ่งสำหรับผู้รักงานหล่อพระแบบโบราณ สำหรับเนื้อหาชนวนมวลสารนั้นนอกจากจะผสมชนวนมวลสารตามสูตรการหล่อโลหะของช่างแล้วก็ยังมีโลหะอาถรรพ์อีกหลายสิบชนิดที่หลวงพ่อท่านเมตตามอบให้นำมาหล่อหลอมเช่นใบพัดเรือโบราณหอกหักปะตักแตก ทับภาระต่างๆแร่เหล็กหรือว่าโลหะอื่น ที่ขุดพบได้จากภายในวัดท่าสมอ ที่มีสภาพสึกกร่อนไปตามกาลเวลาแต่ว่ายังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่หลวงพ่อก็ให้นำมาผสมสร้างทั้งหมด ซึ่งโลหะดังกล่าวกินตัวจึงนำมาสร้างเป็นเหรียญหล่อแล้วนานๆถึงปัจจุบันเนี่ยบางเหรียญก็เกิดเป็นสนิมเหล็กหรือว่าสนิมแร่ประทุขึ้นมาก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง จุดสังเกตอ้าวให้จุดสังเกตท่านหน่อย ที่จริงเหรียญหล่อหลวงพ่อเกาะเนี่ยวิธีการดูก็ไม่ได้ยากเย็นเลยหรอกครับดูพระหล่อได้ก็ดูเป็นจุดสังเกตเนื่องจากเป็นเหรียญหล่อโบราณมีกรรมวิธีเข้าเบ้าหล่อจึงต้องมีการตัดช่อชนวนออกนี่แล้วทำการตกแต่งด้วยตะไบแบบโบราณโดยเหรียญพิมพ์ซุ้มกอท่านจำตรงนี้ไว้หน่อยนะเหรียญพิมพ์ซุ้มกอเนี่ยจะมีรอยตัดที่ด้านล่างของเหรียญส่วนใหญ่จะมีรอยตัดที่ด้านล่างของเหรียญส่วนเหรียญพิมพ์เสมาก็จะมีรอยตัดก้านชนวนแล้วก็แต่งตะไบที่ด้านบนของเหรียญ สรุปว่าเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอจัดเป็นของดี เป็นของขลังยุคแรกๆเลยที่มีคุณวิเศษสูงมีประสบการณ์จริงเกิดขึ้นอย่างมากมายแล้วก็เป็นวัตถุมงคลหลักในสายหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ สามารถนะเขาบอกว่าสามารถที่จะใช้ทดแทนเหรียญหล่อยุคเก่าของพระเกจิสายชัยนาทได้เลยทีเดียวเหตุก็เพราะว่ามีเชื้อชนวนมวลสารพระเก่าโลหะเก่าอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดมีหลักการดูไม่ยาก ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งซึ่ง มีประสบการณ์สูงส่งมากเลยทีเดียวครับนี่เป็นของดีที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในคลิปนี้ครับสำหรับท่านที่รับชมแล้วเกิดศรัทธาต้องการจะเช่าบูชาวัตถุมงคลในคลิปนี้หรือว่าในคลิปอื่นๆก่อนหน้านี้ท่านกรุณาชมต่อไปให้จบแล้วท่านจะเห็นว่าในท้ายของคลิปจะมี QR Code ให้ท่านสแกนเมื่อท่านสแกนแล้วจะก่อกำเนิดเกิดเป็นลายขึ้นมาท่านกับผมก็จะได้ติดต่อพูดคุยกันได้โดยสะดวกมากขึ้นส่งรูปพระเครื่องให้ท่านชมได้อย่างจุใจมากมายเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ก็ถูกต้องครบถ้วนและขอสมมติยุติจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆมานำเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบต่อไปอีกก่อนจากการขออนุญาตประสาทพรให้คุณผู้ชมทุกๆท่านตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานว่านเครือจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
สวัสดีครับ